สวัสดีครับ อยู่กับช่องหมากรุกไทย YNJ นะครับผมสำหรับในกระดานนี้ครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวนะ ใช้ม้าเทียมโคนขุนพลครับ ส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดง ใช้ม้าเทียมโคนนำเม็ด ตอนแรกครับผมยังหวังเล็กๆว่าผู้เล่นฝั่งสีแดงครับผมจะใช้ม้าเทียมโคนในผล แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่นะครับ มาถึงตอนนี้ครับผู้เล่นฝั่งสีแดงครับผมปูสามเบี้ยที่ปีกขวานะครับผมทำให้ผู้เล่นฝั่งสีขาวครับกินเบี้ยตัดเข้ามา ผู้เล่นฝั่งสีแดงจึงใช้ม้ากินกลับเข้าไป หลังจากนั้นครับสีขาวก็ใช้เม็ดไล่ม้า ม้าฝ่ายสีแดงครับผมยอมถอยกลับก็จริงนะครับ แต่ว่าสีแดงก็ขอไล่เม็ดขาวด้วยเช่นกัน สีขาวนะครับผมเลยดูเชิงนะครับ ถอยหลบออกมาก่อน ทำให้ผู้เล่นฝั่งสีแดงครับ เสริมโคนเข้ามาอีกหนึ่งตัว สีขาวครับผมทำการสลับม้านะครับผมมาเพื่อจะจับกินเบี้ยสองนะครับผม แต่ว่าผู้เล่นฝั่งสีแดงชิงหนีกินออกจากพื้นที่ช่องนั้นซะก่อน และช็อตนี้ครับผมก็มีการกินแลกเบี้ยนะครับ เปิดให้เรือจ้องหน้ากัน แต่ก็ไม่ได้แลกกัน สีแดงครับผมทิ่มเบี้ยเข้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับผม ฝั่งสีขาวเอาเบี้ยกินนะครับ หลังจากนั้นสีแดงชวนต่อโคนครับผม สีขาวนะครับเห็นเสียเปรียบเลยยังไม่กินนะครับผม สีแดงก็เลยเพิ่มปากโดยการสลับม้าบ้าง จากนั้นครับผมสีแดงก็กินโคนเข้าไปครับ สีขาวครับผมใช้ม้ากิน จากนั้นครับผมสีแดงก็ทิ่มเบี้ยเข้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับผม ซึ่งตานี้สีแดงก็ได้เปรียบอีกเช่นกันนะครับ เพราะมีทั้งเบี้ยทั้งม้าผูกอยู่ สีขาวครับผมเอาโคนหลบ สีแดงจึงชวนต่อม้านะครับ สีแดงครับผมเอาโคนไล่ม้านะครับ สีขาวเอาม้ามาทำเกมตีลุกไปหนึ่งที ขุนนะครับต้องขยับขึ้นมา หลังจากนั้นสีขาวตีลุกซ้ำด้วยเรือ และสีแดงก็กินตัดทิ้งไปนะครับผม ทำให้สีขาวได้เบี้ยหงาย สีแดงครับผมดึงเม็ดกลับเข้ามาไล่ม้าครับผม สีขาวโยนม้ามานะครับ เพื่อที่จะจับเม็ด แต่ว่าสีแดงครับเอาเรือมาทำตากด ทำให้ไม่สามารถเปิดม้าออกมาได้ครับ ดังนั้นสีแดงก็ได้ใช้โคนกินเข้าไป และสีแดงครับผมใช้ม้าตีลุกเข้าไปที่ตาเบี้ยนะครับ แต่เป็นตากดทำให้กินไม่ได้ แต่สีขาวครับผม ดันเดินเข้ามาในจุดอับนะครับ และทำให้ถูกลุกจนดังภาพครับผม ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ